ส่วนสภาพอากาศที่ขณะนี้มีฝนตกต่อเนื่องนะครับจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังลงมาจากพายุดิเปรสชันหว่ามก่อก็ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชลบุรีและระยองโดยขณะนี้พื้นที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับยังคงมีฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำท่วมขังนอกจากนี้ที่บ้านหนองผักกูดมีน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำคลองไผ่จำนวนมากจนล้นสันเขื่อนทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรกว่า100หลังกระแสน้ำได้พัดเอาเสาไฟล้มและถนนขาดทางอำเภอบางละมุงนะครับได้มีการประสานกำลังทหารเข้าช่วยเหลือชาวบ้านที่ติดค้างอยู่ภายในพื้นที่เป็นการด่วน ส่วนเหตุน้ำท่วมฉับพลันในตัวเมืองพัทยาล่าสุดได้มีการประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติแล้วโดยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเร่งเข้าช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ ส่วนที่จังหวัดระยองฝนที่ตกต่อเนื่องทำให้ปริมาณน้ำในคลองยายล้าและคลองบางไผ่ในพื้นที่หมู่ 4 ตำบลสำนักท้อนอำเภอบ้านฉางเพิ่มสูงขึ้นและไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรและท่วมถนนสายบ้านคลองบางไผ่ไทยวาระดับน้ำสูงรถไม่สามารถสัญจรได้ขณะที่ได้เกิดกระแสข่าวว่าอ่างเก็บน้ำแตกนะครับจนทำให้ชาวบ้านแตกตื่นล่าสุดนายชวลิตรื่นรมกำนันตำบลสำนักท้อนก็ออกมายืนยันว่าไม่เป็นความจริงโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเรียกประชุมด่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเร่งชี้แจงเรื่องดังกล่าวกับประชาชน ทั้งนี้น้ำที่ล้นจากอ่างเก็บน้ำคลองบางไผ่จังหวัดระยองนะครับได้ไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ตำบลพูนตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีด้วยก็ส่งผลให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนกว่า 50 หลังคาเรือนล่าสุดระดับน้ำสูง 1-2 เมตรและถนนถูกตัดขาดทางอำเภอสัตหีบพร้อมกับกำลังทหารจากกองทัพเรือภาคที่ 1และเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เร่งให้การช่วยเหลือชาวบ้านที่ติดอยู่ในพื้นที่ ส่วนที่จังหวัดกระบี่นะครับหลังจากที่เกิดน้ำท่วม น้ำป่านะครับที่ไหลจากเทือกเขาพนมเบญจาหลากเข้าท่วมพื้นที่ตำบลทับปริกและตำบลกระบี่ใหญ่ก็ทำให้ประชาชนต้องอพยพออกจากพื้นที่กลางดึกล่าสุดระดับน้ำลดลงและประชาชนทยอยกลับเข้าบ้านเพื่อสำรวจความเสียหายและทำความสะอาดคราบดินโคลนแต่ก็ยังไม่ขนย้ายทรัพย์สินกลับที่เดิมเนื่องจากยังต้องเฝ้าระวังต่อเนื่อง ส่วนบ้านเรือนของราษฎรในพื้นที่เทศบาลตำบลคลองพลพัฒนาอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ถูกพายุงวงช้างพัดถล่มเสียหาย 33 หลังและสวนยางพาราเสียหายกว่า 50 ไร่หลังเกิดเหตุนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลคลองพลพัฒนาพร้อมกำลังพลจากกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 15 เข้าสำรวจพื้นที่พร้อมนำสิ่งของไปแจกจ่ายและช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนอย่างเร่งด่วน ที่จังหวัดพังงาเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าได้สั่งปิดน้ำตกในพื้นที่วนอุทยานสะนางมโนราซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลนบปริงอำเภอเมืองพังงาและอยู่ในป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาทอยนางหงตั้งแต่เมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมาหลังมีฝนตกหนักส่งผลให้กระแสน้ำในน้ำตกไหลแรงเกรงว่าจะเป็นอันตรายกับนักท่องเที่ยว ด้านจังหวัดปัตตานีนายสนั่นพงษ์อักษรในอำเภอเมืองปัตตานีพร้อมด้วยนายมะรอสดีเงาะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบานางลงพื้นที่บ้านแหลมนกตำบลบานาอำเภอเมืองปัตตานีซึ่งมีพายุพัดถล่มบ้านเรือนประชาชนพังเสียหาย 21 หลังและพัดโรงงานแปรรูปสัตว์ทะเลจนพังถล่มลงมาโดยนำกระเบื้องมุงหลังคาแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่เพื่อไปซ่อมแซมบ้านเรือนทั้งนี้นะครับทางจังหวัดได้มีการประกาศแจ้งเตือนประชาชนให้เพิ่มความระมัดระวังและเร่งซ่อมแซมบ้านเรือนให้ต้านแรงลมและฝนตกหนักในช่วงนี้